เมื่อเพื่อนๆนะครับมาถึงร้านเย็นเซ คาเฟ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับก็จะเสียค่าบริการค่าจอดนะคันละ 20 บาท นะฮะ แล้วตอนที่จะขึ้นไปบนคาเฟ่นะครับเขาก็จะมีรถกอล์ฟเนี่ยบริการนักท่องเที่ยวนะฮะก็จะเสียคนละ 20 บาทนะครับโดยที่รถเราเนี่ยจอดบริเวณด้านล่าง สำหรับใครที่มามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สามารถที่จะ ขี่ขึ้นไปได้เลยนะครับผม สำหรับรถกอล์ฟที่บริการนักท่องเที่ยวนะครับก็มีจำนวนไม่มากเท่าไหร่นักหรอกนะฮะแต่ก็นั่งรอไม่นานนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนี่ขับรถกอล์ฟพาเราขึ้นไปบนคาเฟ่นะฮะเพราะว่าบริเวณด้านบนเขาเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถนะฮะ เราก็จะอาศัยบริการรถกอล์ฟของเขานี่แหละนั่งชมวิวกันไปนะฮะเป็นสวน ชมสวนทุเรียนนะฮะสวนเงาะสวนมังคุดกันไปนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีไม่เกินนี้นะฮะก็จะถึงบริเวณ เย็นเซ คาเฟ่นะฮะบนยอดเขานะครับเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงยอดเขาแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ บริเวณยอดเขาร้านเย็นเซ คาเฟ่นะฮะอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนี่เองนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าบริเวณข้างในเขามีอะไรกันบ้างนะฮะที่นี่นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้อยู่ในช่องของ Big Gun Funny นะครับ วันนี้นะฮะช่วงพี่ทหารพาเที่ยวนะผู้พันปืนพามาเที่ยวสวนเย็นเซ คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะอยู่บนแบบ เขาเรียกว่าเนี่ยภูเขาล้อมรอบเลยนะฮะอยู่แถวเขาชะเมาที่จังหวัดระยองนี่เพื่อนๆดูบรรยากาศซะก่อนโอ้ยไม่ต้องไปถึงภาคเหนือเลยนะจังหวัดระยองใกล้ๆแค่นี้นะฮะก็แบบสวยงามขนาดนี้แล้วนะฮะไปตามกันดูครับนี่นะฮะอยู่ข้างบนร้านเย็นเซนะครับที่เขาชะเมาแล้วนะฮะเดี๋ยวตามผมไปดูเลยข้างในนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะตามไปเลยครับ สำหรับร้านเย็นเซ คาเฟ่เนี่ยนะครับก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดระยองเลยนะครับ อยู่แถวเขาชะเมานี่เองนะฮะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ
Okay.
วิวหลักล้านเลยนะครับเพื่อนๆดูดินะฮะแต่กาแฟก็หลักสิบเองนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในร้านของเขานะฮะซึ่งเป็นแบบ ร้านเล็กๆเอง
หมายเลข119เชิญหมายเลข 119
สำหรับร้านนี้นะครับก็จะแบบเห็นวิวเขา 360 องศาเลยนะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าต้องอินดี้เบอร์ไหนล่ะที่จะสร้างคาเฟ่บนยอดเขาแบบนี้นะฮะ สำหรับที่มาของร้านนะครับชื่อแบบแปลกๆเนี่ยนะเย็นเซ คาเฟ่นะก็เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนอินดี้มากๆเลยนะฮะแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยชอบดื่มเหล้านะตอนเย็นๆนะฮะพอดื่มไปดื่มมาก็จะเซเซนะครับเป็นไงล่ะฮะเนี่ยที่มาของร้านเย็นเซ คาเฟ่ อินดี้ไม่อินดี้เพื่อนๆคิดเอาเองแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่บนเขานะกว่า 300 ไร่เลยแหละปลูกทั้งทุเรียนนะฮะมังคุดเงาะมะนาวนะฮะแล้วก็แบบสวนไม้ดอกต่างๆนะครับบอกเลยแบบคือดีอะนะฮะ สำหรับใครมาร้านนี้นะครับ signature ของร้านเขานะ ที่แบบไม่สั่งถือว่าพลาดเลยก็คือชากุหลาบเย็นเซนะฮะแล้วก็บุปผาแฟนตาซีนะครับเพื่อนๆรสชาติมันก็จะแบบหอมหวานนะฮะดื่มแล้วแบบสดชื่นมากๆเลยซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็ใช้กุหลาบออร์แกนิกที่เขาปลูกเองนี่แหละเอามาทำนะฮะซึ่งแบบปลอดภัยแน่นอนนะไม่มีสารพิษตกค้างเลยแหละนะครับ สำหรับร้านนี้นะฮะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็เปิด 10 โมงเช้านะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงนะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนก็ได้นะฮะที่ อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ มาแล้วแบบโอ้โห ลมก็เย็นนะฮะมุมถ่ายรูปชิคๆก็เพียบเลยนะฮะนี่ใครไปผ่านไปผ่านมานะก็ แวะไปทักทายเขาได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศรอบๆกันอีกครั้งเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับเย็นเซ คาเฟ่ที่นี่นะครับ เราไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ รอรถที่จะกลับลงไปข้างล่างแล้วนะฮะตรงนี้เราก็ไม่ต้องซื้อตั๋วแล้วแหละนะครับซึ่งเขาก็รวมทั้งไปทั้งกลับแล้วนะครับ ก็ขับรถลงมาบริเวณด้านล่างกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันอีกสักเล็กน้อยนะฮะยังพอมีเวลาเหลือพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ เรากำลังจะเลี้ยวไปที่บ้านไร่นายพลโฮมสเตย์แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะฮะมาที่บ้านไร่นายพลโฮมสเตย์แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนี่เองนะฮะ ภายในรีสอร์ทเขาก็จะเป็นแบบรีสอร์ทสไตล์แบบรถบ้านนะครับแล้วก็มีบ้านเป็นหลังๆให้นักท่องเที่ยวได้ เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันด้วยนะฮะนี่อยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำประแสนี่เองนะฮะ สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โหยิ่งมาบรรยากาศตอนเย็นนี่แบบ ร่มรื่นมากๆ
ครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราแวะที่คาเฟ่นะฮะเย็นเซ คาเฟ่แล้วนะครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาทานอาหารเย็นกันนะฮะที่ บ้านไร่นายพลนะครับนี่บรรยากาศชิลมากๆครับเพื่อนๆนี่ผมแวะทานอาหารนะพอดีนี่เขามีโฮมสเตย์เป็นที่พักด้วยเป็นหลังๆๆนะฮะแล้วก็มีด้านนี้เป็นแบบก็เรียกว่าที่พักเป็นแบบบ้านรถอะนะครับแต่วันนี้ผมก็ไม่ได้พักนะแค่แวะมาทานข้าวเฉยๆนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศนะโหตอนนี้ก็แบบแดดร่มลมตกแล้วนะครับแล้วบรรยากาศแบบชิลมากๆนะฮะติดกับอ่างเก็บน้ำประแสที่ระยองเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมโดยรอบกันนะแล้วก็พาไปดูว่าอาหารของเขาเนี่ยเด็ดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองตามผมไปดูครับผม
ตอนนี้นะฮะอาหารที่สั่งก็ได้มาแล้วนะครับ บอกเลยนะครับอาหารที่นี่รสชาติเด็ดดวงมากๆเลยนะครับแต่ว่าจานใหญ่มากๆนะครับถ้าเพื่อนๆมากันเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆดูกำลังท้องของเพื่อนๆด้วยนะฮะเพราะว่าแต่ละจานเนี่ยใหญ่มากจริงๆนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยมากจริงๆ
ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะก็เต็มอิ่มกันแล้วนะครับพาเพื่อนๆไปชมคาเฟ่ที่เย็นเซ คาเฟ่นะครับที่เขาชะเมานะฮะแล้วก็แวะมาทานอาหารนะครับที่บ้านไร่นายพลตรงแถวอ่างเก็บน้ำประแสแห่งนี้นะฮะฝากเพื่อนๆนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกด Subscribe ให้กับผู้พันปืนด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอากาศสดชื่นมากมายนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม